กับสวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับโกวิทย์สะกิดข่าวเหมือนเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวมาสะกิดให้กับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะไปรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1ไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงสาระต่างๆนะฮะที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ฮุนเซนนะฮะถอนสมอนะครับขนสมบัติหนีซบดูไบนะครับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ข่าวจริงหรือข่าวปลอมหรือเปล่านะฮะก็เลยลองนำ มาเสนอให้กับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมลองรับฟังกันดูนะครับ ฮุนเซนถอนสมอขนสมบัติหนีซบดูไบ ทิ้งกองทัพไส้กลวงแตกกันเองทั้งระบบประชาชนรับกรรมใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะครับ ล่าสุดนะฮะก็มีรายงานด่วนเข้ามาว่าเครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะก็ได้บินขึ้นจากสนามบินโปเซียนตงแล้วนะฮะเป้าหมายคือหนีไปเสวยสุขที่ดูไบและไซปรัสนะครับงานนี้ ไม่ได้ไปแต่ตัวเปล่านะฮะมีสายข่าวนะฮะบอกว่ามีการขนหีบสมบัติทั้งทองคำแท่งและเงินดอลลาร์สดๆนะฮะขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะฮะเรียกว่ากะไปรวยคนเดียวนะฮะทิ้งหนี้ก้อนโตนะครับไว้ให้ คนข้างหลังรับกรรมนะครับที่น่าเจ็บใจคือมีการเตรียมการเป็น10 ปีแล้วนะฮะแอบไปซื้อสัญชาติและอสังหานะครับเอาไว้ที่เมืองนอกเพียบเลยนะครับ เพราะนี่คือการปฏิบัติการเผาบ้านก่อนหนีนะฮะทิ้งให้คลังหลวงว่างเปล่านะฮะทิ้งซากปรักหักพังเอาไว้ให้ประชาชนกัมพูชาต้องมาชดใช้นะครับส่วนตัวผู้นำก็บินหนีไปสบายใจเฉิบเลยนะฮะนี่แหละท่าแท้ของคนที่มองประเทศเป็นแค่บริษัทส่วนตัวนะครับทำไมกองทัพที่คุยโวนะฮะว่าเกรียงไกรถึงแพ้รับคาบนะฮะคำตอบก็คือสนิมกินเนื้อในนะฮะข้อมูลหลุดออกมาว่ากองทัพกัมพูชามีสิ่งที่เรียกว่าทหารผีนะครับคือในบัญชีเบิกงบมีชื่อทหารเป็นแสนนายนะฮะแต่ตัวจริงมีไม่ถึงครึ่งนะฮะก็มีนายพลกินหัวคิวเงินทหาร นะพวกนี้มาเป็นเวลา10 ปีนะฮะพอถึงเวลารบจริงๆสั่งจัดทัพไปรับมือไทยนะฮะก็ปรากฏว่าไม่มีคนมีแต่ชื่อบนกระดาษ ส่วนทหารเกณฑ์ตัวจริงนะฮะที่อยู่ตามแนวชายแดนก็น้อยใจสุดๆนะฮะเพราะต้องนอนตามซอกหินกินข้าวคลุกน้ำปลานะครับในขณะที่หน่วยองครักษ์ผู้นำสุดหรูอยู่สบายนะครับ พบเจอ F-16 ของไทยบินโฉบนะฮะทหารพวกนี้เอาเลยตัดสินใจทิ้งปืนแล้วเดินกลับบ้านทันทีนะฮะเพราะไม่อยากตุยนะฮะเพื่อปกป้องสมบัติให้ใครบางคนอีกแล้วนะครับ นะฮะพอดีข่าวนี้นะครับก็เลยหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้มารับฟังกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้นะฮะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับหรืออาจจะต้องคอยดูว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะฮะคิดว่าฮุนเซนน่าจะยังไม่ได้บินหนีไปไหนนะฮะแต่ถ้าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับประชาชนชาวกัมพูชานะฮะผมคิดว่า จะได้ตาสว่างเสียทีนะฮะว่าผู้นำ ที่มันรักจงนักจงนานะฮะเป็นผู้นำแบบไหนนะครับสกิดข่าวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องที่พบทหารเขมรขุดคูเลต บ้านชำลากจังหวัดตราดนะฮะแต่ก็อยู่ในฝั่งกัมพูชานะฮะไม่กระทบกระเทือนอธิปไตยของไทยนะครับยันไม่เป็นการยั่วยุหรือละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะฮะเผยนาวิกโยธินนะฮะก็ได้จัดกำลังเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิดและติดตามข่าวสารในช่องทางราชการของกองทัพเรือนะครับ โฆษกกองทัพเรือนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าจากกรณีกระแสข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะฮะในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะกรณีการขุดคูเลตในพื้นที่ชำลาก จังหวัดตราดนั้นนะครับกองทัพเรือนะครับก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะทราบว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับของฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นการปฏิบัติภายในพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชาเองนะฮะและไม่ส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของประเทศไทยนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังไม่ถือว่าเป็นการยั่วยุหรือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่อย่างใดนะครับโดยสถานการณ์โดยรวมยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับกองทัพเรือนะครับยังคงปฏิบัติภารกิจในการดูแลความมั่นคงทางทะเลและพื้นที่ชายแดนภายใต้ความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องนะฮะมีการจัดกำลังเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิดนะครับพร้อมมีความพร้อมรองรับทุกสถานการณ์นะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจ ในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับทางนี้กองทัพเรือนะครับก็ได้ยึดมั่นในแนวทางการดำเนินการด้วยความรอบคอบอดทนและสันติวิธีนะฮะ สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการรักษาความสงบเรียบร้อยเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนและบรรยากาศของการหยุดยิงนะครับ กองทัพเรือขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการและ หลีกเลี่ยงการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะฮะพร้อมยืนยันว่ากองทัพเรือมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตยนะฮะ ซึ่งรวมไปถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถนะครับ นั่นก็เป็นข่าวที่นำมาสะกิดให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเรื่องของการขุดคูเลตของทหารเขมรนะฮะแต่เป็นการขุดคูเลตในพื้นที่ฝั่งเขมรแต่ก็มีหลายคนนะครับก็ยังคงเป็นกังวลหรือคิดว่าในการ อาจจะมีการปะทะกันนะครับอาจจะมีรอบ3นะฮะนั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้นนะครับยังไงนะฮะก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีนะครับเพราะเขมรมันไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะรอบ1รอบ2ก็ลักษณะแบบนี้แหละฮะก็สุดท้ายก็ต้องมา ปะทะกันนะครับ แต่ยังไงฮะตอนนี้กองทัพเรือก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าอาจจะปกป้องพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างเต็มที่ ขอให้ พี่น้องประชาชนเชื่อใจกองทัพเรือครับ ก็สกิดข่าวต่อมานะฮะก็เป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับในโลกโซเชียล นะครับก็ได้มีการทำคลิปกันออกมาว่าประเทศไทยนะฮะจะเปิดด่านในวันที่ 31 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับก็ทำให้คนเขมรนะฮะมีความหวังขึ้นมานะฮะว่าประเทศไทยจะเปิดด่านภายในวันที่ 31 กุมภาพันธ์นี้นะครับล่าสุดนะฮะเขมรใจสลายกันทั้งประเทศนะฮะเพิ่งรู้ว่าเสียมปลอมปฏิทินเลยเตรียมตัวออกมาประท้วงนะฮะโดยมีอินฟูเขมรนะครับได้ออกมาบอกว่ากุมภาพันธ์เหลือเพียง 28 วัน ซึ่งขัดต่อมาตรฐานสากล อยากให้พิจารณาเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีในไทยมี 31 วัน ชีวิตคนกัมพูชาจะได้ดีขึ้น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงกับเขมรนะฮะ แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับ นั่นก็เป็นสกิดข่าวนะครับที่หยิบยกมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับโกวิทสกิดข่าว 1นะฮะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังสกิดข่าวนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านแล้วพบกันใหม่สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ